ไปดูการมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะ จังหวัดยะลาค่ะได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่ได้รับความเสียหาย หรือได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จำนวน 11 ทุนค่ะ นายโอลานบินสัน ปลัดจังหวัดยะลาเป็นประธานมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยจำนวนทั้งสิ้น 11 คน รวมยอดเงินทั้งหมด 410,000 บาท ภายใต้การดำเนินงานของกรมการปกครอง ได้มีการจัดสรรเงินงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนการศึกษาให้กับจังหวัด ตามแผนงานบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้โครงการพัฒนาตามศักยภาพในพื้นที่ ส่งเสริมการศึกษาและรองรับการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ งบเงินอุดหนุน รายการเงินอุดหนุนการศึกษา แก่นักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการจัดส่งนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย ประจำปี 2567
สำหรับเงื่อนไขการได้รับทุนการศึกษาดังกล่าว ผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาว่าด้วยเงินอุดหนุนการศึกษาแก่นักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับความเสียหายหรือที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบต้องเป็นผู้ที่เข้ารับการศึกษาในระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาพุทธศักราช 2567 ปรากฏจากฐานข้อมูลเพื่อยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาและเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะยินยอมกลับไปปฏิบัติราชการในท้องที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 3 ปีค่ะ